อ้า
เอา เอาเทปใสติดกับต่างหูนะคะ ดึงออก
อ้า อ้า อ้า
โอ้ทำผมเองนะคะ ไหนแม่ดึงให้ลูก แม่ดึงให้ มันเหนียว มันเหนียว เอา ดึงออกได้ไหมล่ะ เออ เจ็บไหมล่ะ ดูทำผมเอง ดูทำผมเองนะคะ ดูทำผมเองเลิศค่ะ <laughs> เอาขันใส่บนหัวนะคะ สวยนะคะทำเองนะคะ
ไหนขัน ไม่มีขัน
นี่ดูดู เพลงเนี่ย เปิดมือถือเพลงนี้ไป
รำได้นะ
<laughs> คุณแม่จะอ้วกแล้วนะ <laughs> คุณแม่จะอ้วกแล้วเพลงเนี้ย กลับไปกลับมาอยู่นั่นแหละ
ดูสิไม่ทำให้กระโปรงจีบกระโปรงหนูพังเลย
แต่งตัวเองไหนมาดูดิ นี่กับผ้าถุงนี้คุณยายเพิ่งตัดมานะคะ คุณ หลานเอามาใส่ก่อนนะคะ ความสูงก็ได้พอดีเลย แต่งตัวเองนะคะเนี่ย มีการจับจีบยัดอะหน้านางเหรอ ข้างหน้าเขาเรียกว่าหน้านางใช่ไหม
ไม่รู้
อ่า จับใส่เข็มขัดเอง ทำผมเองนะคะ นี่นะคะ <laughs> เอาขันใส่บนหัวนะคะ <laughs> นี่คือขันนะคะ <laughs> นางสวยนางเลิศนะคะ เอาเดินแบบให้แม่ดูหน่อยเร็ว มา เดินแบบให้น้องอูหน่อย เปิดไฟตรงนี้หน่อย มืดจังอะ อ่ะเดินแบบด้วยนะ
อันนี้ที่ยายตัดมาจะเป็นสบายนะ
เดินแบบโอ้โห <laughs> ได้สบายอีก
เนี่ยอันที่ยายตัดมาจากกางเกงเนี้ย
อ๋อ ได้สบายอีก
แล้วยาย แล้วหนูก็แล้วหนูก็มา
โอ้เลิศว่ะ ขอยายนั่นน่ะ ได้สบายนะคะ ดูดูดูความคิดสร้างสรรค์นางนะคะ นี่เห็นอะไรหยิบจับมาเป็นอุปกรณ์แต่งตัวได้หมดเลยนะคะ อันนี้คุณแม่ไม่ได้สอนเลยนะคะ ทำเองทุกอย่างนะคะ การแต่งตัว การทำผม นี่ ผ้าถุงยายตัด ได้สบายหนึ่งผืนพอดีใช่ไหม เข้าชุดเลยอ่ะ ขอยายเลยชุดเนี้ย ผ้าถุงอ่ะ พอดีเลย เนี่ยใส่กระสบายอ่ะ ดูดูดูเข้าชุดเลยอ่ะคุณ
อันนี้ยังไม่ได้
สวยอ่ะ สวยอ่ะ ขอยายเลย
ไม่ได้ชื่อขอบคุณ
ชื่ออะไร
ชื่อคนสวย
ชื่อคนสวย ชื่อน้องคนสวยนะคะ น้องคุณนี่ก็ได้ น้องคุณนี่ น้องคุณนี่
มามาลำ
เลิศอะเลิศอะ ชุดเนี้ยขอยายเลยเนี่ยเขา
มาลำ
เป็นสบาย อารัมสิครับ
เดี๋ยวขอเปิดเพลงก่อนนะ
สวยว่ะสวยสวยอะ
ขอเปิดเพลง
อุ้ยนางเลิศนะคะ นางเลิศ <laughs> ดูท่านนั่ง
ตั้งนั่งก่อน
อุ้ย ดูท่านนั่ง ดูท่านนั่งนะคะ
แบตหมดแล้วอ่ะ
เปิดเพลงสิ
โอ้
<laughs> นั่งเอาข้างล่างมั้งลูก <laughs>
เห็น
ไม่เห็นลูก ไม่เห็น ไม่เห็น
ไม่เชื่อ ต้องให้ดูก่อน
<laughs>
เพลงรำ
รำอะไร
รำอะไรก็ได้
เลือกมา เลือกมา ดูใกล้ๆนะคะ โอ้โห ทรงผมนะคะ ทำเองนะคะ ถึงอาจจะยุ่งเหยิงไปบ้าง แต่ก็เป็นความภูมิใจนะคะ ทำเอง เอาวิกผมมาม้วนม้วนม้วนนะคะ แล้วก็เอาขันครอบไปบนหัว นะคะ
จะไปบอกเขาทำไมล่ะ
โอ้ครับครับครับ
ไม่ทันแล้วเลย
เพลงไหนล่ะ
เพลงลำพญานาค
อืม ขนาดไม่ได้แต่งหน้านะสวยมากเลยอะ
อืม สวยตรงไหนสวย
สวย สวยมากเลย ขนาดไม่ได้แต่งหน้านะเนี่ย โอ้โห ถ้าแต่งหน้านี่หูมงลงเลยนะแม่ว่า
เด้อ
มงลง นี่อ่อนช้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นพรสวรรค์ของนางนะคะ เป็นพรสวรรค์นะคะ นางชอบรำนะคะ นี่ อ่ะ จัดมา ชุดใหญ่ๆ ไฟกระพริบ ตรงไหน เอามุมนี้ โอเค อ่ะ อืม อ๋อ พอยัง
อุ้ย
ไปยัง พอละ
ยัง